ตำนานบริบาลการหมอ ศิลปินจากเมืองตักศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกคนที่บันดลส่องแสงสว่าง เริ่มตั้งแต่ต้นทางจุดประกายให้มีความฝัน
ทั่วแคว้นแดนไทยโอ้เดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพในงาน ยังเฝ้าฝันไม่มีเสื่อมคลาย
ขอบคุณสถาน ที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่สุดวิไล ด้านการแสดง
เสียงแคนบ่สิ้นโอ้เสียงพิณที่เราหวงแหน
ยังย้ำใจแฟนแฟนสุดทั่วแดนแฟนต้องขอบคุณ เอาผลงานที่สู่สายตา9 ปีผ่านมาคือภูมิภูมิใจ สร้างด้วยจิตวิญญาณจารึกเป็นตำนานบนแผ่นดินอีสานลองหัวใจให้เป็นต้นทางเพื่อสืบสานตำนานศิลปวัฒนธรรม
บริษัทเทเวลี่ดีไลท์จำกัด สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร ผลิตภัณฑ์บัตแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อกระเซ็ตผมให้บัตแคร์ดูแลคน เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 รวมมวลอาหารทุกงานหมอลำสูตรหอมน้ำผึ้ง10 บาท สูตรใหม่ซิต้า AHA สกัดบริสุทธิ์ 100% พาเซลผิวหมองคล้ำบูทผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสุขนำพาพี่น้องแฟนเพลงเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์
มันคงเหมือนทัดมานุ่มนวลมันคงวิเศษ เนรมิตให้ได้ดังใจเหมือนมีตะเกียงวิเศษ พ่นเข้าไปเกียร์คงก็พ่นเข้าไปเสกและสรรมาเสียจนหัวใจระทกระทวย เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ่นเข้าไปเกียร์คงก็พ่นเข้าไปเสกและสรรมาเสียจนหัวใจระทกระทวย วิลิสมาลาวิลิสมาลา รันตารันตาเดี๋ยวเราจะเติมเลยวิลิสมาลาผู้จะสรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่เฉยๆเลยไม่ต้องมอง เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียว ใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ้นเข้าไปอีอาคมก็พ้นเข้าไปเสียงในสารมาเก็ตจนหัวใจระทมระทวย วิลิสมาลาวิลิสมาลารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะเล่นเรากันเทิมเลย วิลิสมาราพูดจาสรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่เฉยๆเลย ไม่ต้องมอง วิลิสมาลา วิลิสมารา
เสียงคนเหลือก็เล่นเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยัง ก็พากันเว้าไป
บริษัทเทเบอรี่ดีไลท์จำกัด สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร สร้างสรรค์ศิลปินเอกสาวนี่คือน้องคณิตศิริกา
โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอรักขอบใจหนักที่พี่เข้ามาควงนางนองพร้อมกับเงินตรามึงว่าจากดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องเองก็ต่ำต้อยทางเลือกกันน้อยมาผู้รวยมีสินจึงตัดสินใจจากบ้านปล่อยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนเหลือก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจจากความลำบากข้าวปลามันยังลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนเหลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนเหลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ไปกันต่อกับคู่จิ้นแห่งปีพระเอกเกมบอลอภินันท์น้องหญิงเกตมานี่
Lady and Gentlemen ใจเกินร้อยโชว์มาเด้อมาเด้อมามวนน้ำกัน สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยออกมาผ่อนคลายกันหน่อยไหมครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยออกมายกย้ายกันหน่อยไหมครับ ยินดีต้อนรับ เชิญเลยครับขยับเข้ามา ถ้าเหน็ดถ้าเหนื่อยถ้าเมื่อยล้า มาเฮมาหากันหน่อยไหมครับ ภาระที่แบกรับ ถ้าเหนื่อยก็พักถ้าหนักก็วาง ปล่อยสมองให้ว่างปล่อยร่างให้คลายออกมายกย้ายจะได้ให้ตึงขาจะตึงแขนจะตึงหัวจะตึงหูจะตึงขาจะตึงแขนจะตึงหัวจะตึงหูจะตึง แต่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 ตึงแต่แต่แต่ตึงแต่แต่แต่ตึง แต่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 ตึงแต่แต่แต่ตึงแต่แต่แต่ตึง
อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อายเอามัวแต่อายเอามาใส่ดึงดึงอย่ามัวแต่เสื่อมอย่ามัวแต่แซ่ ออกมาตะแลน หัวจะไปตึงหูจะไปตึงขาจะไปตึงแขนจะไปตึงหัวจะไปตึง
สวัสดีค บเจมส์บอลจากที่นันครับผม
สวัสดีค่ะยาหยีเกษณีค่ะ
โอ้ come on and let's go เกลเขา ส่งงานทุกวันอย่างมาทั้งปี ออกมาปาร์ตี้ happy ปั่นเราใจกันร้อย happy มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาม่วนนำกัน มาสดกับไปบอเปิดรอรอเต็มแล้ว มาแจมแดนด้วยกันโดยบันเทคสุดตัวมาตาเต้นให้นัวยกให้หัวให้มันจอยมาเถอะมา enjoy ออกมาจอยด้วยกันเถอะ
มาตั้งตั้งโยอะต้องยกตั้งโยเอามาเต้นเอามาพอ ตั้งเอวไอ้ไอ้ ขาจะตึง หัวจะตึง ขาจะตึง หัวจะตึง
ตึงเฮ้ตึงแต่ละแต่ตึงเชื่อตึงแต่ละแต่ตึง
อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่ลอยเอามาละลายเอามาใส่ทั้งคืนอย่ามัวแต่ซึมอย่ามัวแต่แซ่ ออกมาแต่เล่น
หายตึงกันไหมครับ
ไปสู่สนามกันต่อ ยังอยู่กับบริการงานโชว์คอนเสิร์ตช่วงแรก มอบที่กับ
สีดูแท้เด็กตัวฝนตกซ้ำไม่สีกันมีแห้งได้ดีได้ตรง
ไป มันมา
อีหลี
อยู่เงี้ย มึงหาคนไปสีเสตมนั่งหลัง
เอาขอเสียงคนมากวนแล้ว มา อุ่นหนาฝาข้างขนาดฝนตกยังซ้ำนี่ขันฝนมาตกสิซ้ำไหนตรงมึงมา
โอ้ยเต็มแล้วคันผลว่าตรงนี้เลยขยายสังกะสีแล้วครับว่า
นี่แหละเขามา
กันฝนบ่ตกกับซ้ำนี่คือเก่า
พี่น้องภายรอบนอกครับผมรีบเร่งเร็วไปซื้อบัตรเข้าสู่สถานบันเทิงนะครับผมก็มวลเข้าสู่ลูกหลานหมอลำใจกระลอยยังอยู่อีกยาวไกลช่วงนี้ปกติเป็นช่วงตลกเป็นบ่ครับพี่แจ๊กกี้
ค่ะ แม่นค่ะ
แมน ขันมากรุงเทพพอเล่นตลกจะเทียบนี่จะมอบความสุขความบันเทิง
พี่แจ็คมาเอาเงินซะก่อน
ให้พี่ให้น้องเอาความมวลความซื่นมาฝากพี่ฝากน้อง สองฝากฟังพี่น้องมีเครื่องดื่มเย็นๆไว้บริการจากพระประแดงโปรโมชั่น กินเหล้าเมาเมาโพดดาคนตื่นมือเศร้าจังโลกบอกกันได้ตัว
มันติท่านบ่เราแม่เขาจะแคบไว้ซะดิ
แก็บกระซัง ถือว่าได้ระบายไปแล้วหน่อยนึง
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกที่มาหอดมาถึงแล้วโยโอยลังได้ใจกันนะคะเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วกันมาบัดนี้สิปล่อยศิลปินรุ่นใหญ่เต้ยสู้พี่สู้น้องสักให้มวนได้ดึงกันสักก่อน
รุ่นอัดกรอบไปอาจารย์มวนอย่างเดียวมือนี่
พี่น้องมวนครับ เริ่มต้นที่คุณเล็กนิรวันภาพพี่น้องมวนแน่นอนพี่ พอน้ำกันพี่น้องครับ พี่น้องเราซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่สถานเพิ่นเด้ออีกสักครู่พบกับ นะครับผมบ้านนี้แล้วกันครับ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง ฝูงคนมุ่งเที่ยวกา ใต้เหนืออีสานสถานสำคัญขึ้นเขาว่าคนอ้อมฉันเมาลักกันเที่ยวชม ที่นั่นน้องทำไม น้ำทำไมเอวกลม หลอกน้องที่รอที่เขาพนม ใจต้องใช้กระดมเทพลมที่ มา ยืนเศร้าบนเขา พนมรุ้งนั่งตกลงเหนื่อยล้า ทั่วจอดคนคนจะเต็มไม่เห็นที่มา เพ่งมองอาจนปวดตายอยากกินยา ไอ้มัน ตา โอ้ยได้ช้ายืนลอยจนสายเขาคำจนตะวันลับฟ้าพาเศร้าพี่เอ๋ยลักได้เฉยแถวปากลานอินซอกก็จนดังหินอย่างจนลืมไปยืนอยู่ทับหลังตะลอยลืมพี่ชายไปนั่งอยู่กับใครลืมต้องไปซื้อของกินทางนึกไปข้างอยู่ประสาทที่ตั้งก็ไม่จับได้ซ้ำที่ลงเกิดเบอร์อ่างหรือไอ้สามขึ้นรถประทันเขาที่ไม่ใช่ไปเมาอยู่ใส่ตอนนี้ ยืนเศร้าบนเขา พนมรุ้งเย็นจนยุงมากมี ตั้งโตเพราะว่าไม่เห็นสักทีแค่คนละลอกมีแต่คนดี ไร ตัวเงา น้องยืนคอยพี่เขาบนำลุงเพื่อนและฝูงกับพ่อนแล้วพวกเดินใส่กันแซวแต่แล้วไม่มีเป็นเหล่าหางน้องก็เพียงอีเบาน้องจะเศร้ายืนโศกกับพักนัดกันก็ไม่มาได้แฟนนัดกันก็ไม่มา เลยแฟน
พี่น้อง
โอ้ยแฟนมันยืนกันอยู่หินก้อนไงนึกสิโดดที่ได้แต่ผัวยานบ่ตายว่าต่อไปลงยามใจเย็นว่าต่อไปลงยามใจเย็นรอกันยกกังเป็นหักกันสิทำได้ไม่ใจไม่ใช่เด็ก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  ไอเด็ก
ไปกันต่อครับ คุณแอมอ้อนทิตาพร้อมด้วยคุณเพชรอภาพทองพาน
อยู่ห่างเดียวใดเพราะตั้งใจไม่ไกล สุด
รุ่นนี้ต้องเอาเพลงนี้
เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะเราต้องเจออยู่ไว้เพื่อเธอไว้จนพร้อมด้วยว่าจะนี้
ตารินรินพร้อมกันทุกเมื่อกัดก่อนเกลืออดพร้อมก็จง
ใจน้องนี้จึงแต่งต่อใจน้องนี้จึงแต่งต่อเมื่อได้เห็นก็พอพี่กินเหล้านางเงาหน้าสาวๆคือดังแต่ต้นเย็นแพ้สายตาคนทุกมันมองหวังเยยโอ้เอ๋ยพี่สำดำพลอยโอ้เอ๋ยพี่สำดำพลอยอยากขอถอยยังมีน้องอีกคนจนทำกันแรงแก่ตั้งอยู่ขอไม่ได้รับรู้ว่าหญิงมีบอดีจนความพี่เพียงเลยเอาย้ำพี่เดินสักสิเสียมือ
ปัญหามาป่าทำร้ายกันช่างมันเราสู้ไม่ไกลลบหลู่เราทนเขาทนทางเขา เดี๋ยวทางสู้ทุกอย่างมีเพียงเราใจเขาเหมือนน้อยทำเราพอตัว น้ำเค็มเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทนฝนเปียกจนเศร้า อย่ากลัวพี่อย่ากลัวเดี๋ยวแต่ทุนหัวน้องเป็นแรง
ขอเพียงได้แรงใจใหญ่ขอเพียงได้แรงใจใหญ่ขอแรงใจแค่ความไม่ยอมแพ้ต่อมันหากพี่นั้นขาที่รักนี่คือแรงใจหากชายบ่ให้อายหากพี่ชาย บ่ไม่ มา
ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจวัยรุ่น
ไปกันต่อครับผมทีมงานเสียงได้แก่เสียงอ่อนคุณเทพนครพ่ออินพร้อมด้วยพระเอกเต้าวัชรากร อากาไอเด้อ
ใจเราเอ่ยที่เขาไม่เคยใยดีชาติหน้านี้ขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้น
พี่จะถึงเข้าใจในความหวังความคิดถึงเธอ
ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพลอสายตา อายอยากหาบ่เจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว
เดี๋ยวหาช่องเดี๋ยวมองบ่ได้จากจางเธอมองใจได้ใจกระปังได้กินนั่นกินเขาบางที่เขาคอยเป็นเงาอยู่บังแก่ใบแค่บันไดแม่นบ่มีเขาแน่นบ่ปันใจพี่ความจริงก็จริงคือเจ้าบ่หักเลย ขอบคุณครับ
ไม่เคยอยู่ในทางสายตานั้นมาเจ็บอีหลีคืออายจากเอ จากเสียแนวไหน จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ
จะมาขอให้อายตัดใจหาไป หาคนอื่นเด้อไปเลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคย เปลี่ยนใจ
ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ยแล้ว ขอเก็บที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งเธอในชาติบ่มีใดแน่นอนสาธุคำชาติไม่มีจริงวิ่งมานกที่สังสิโชดีจะด้วยตกกันกับพี่อย่าเจ็บอย่าสิ่งความช้ำอย่านำมา
ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอไม่หันมามองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ
กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่ขอให้อายและเธอฮักกันแต่เด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลา
คือวัน ใจมันช้ำปวด ปากหมายทิ้งนะหา อายมา แต่เจ้าไกลลาย บ่ถึงได้ เลย
ยืนยันรักเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หาห้องมาบอกบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติไม่พอให้รักสมหวังชาติใหม่ คือสู่ หัวใจ บอกไป มา ขอบคุณพี่อ้อมนะครับ
บอลกับตอนพนักเอกตีปลากันพี่ นอนคอยข้างหลัง
เฝ้านอนคอยที่บางแค่เก็บผ้าเก็บแผลและที่นอนหมอนหมอนมองจะเป็นเดือนจะพาเตือนจากลงไปตามบางที่บ ตาของเรา หาผมที่งามเหมือนเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เราที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาคือของจนเอาพ้นพ้นกระมา มา คงมีคนบอกมาแล้วนัดถึงไม่มาที่คงมีคนบอกมาแล้วนัดถึงไม่มาของพระท่าอยู่ปากแค่กับคำแล้วไปที่รถบัมอยู่บ่ผุดไฟนอนห้องให้บ้านอยู่บางแค่เมาจะแปลกเครื่องเดือนไทยเงียบบอกมาเยี่ยมปากแค่เลยพี่ขั้นไม่คืนหาพี่ตายแท้บ่ยัง เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจแทบจะเป็นบ้า ชอบจริงๆเพราะว่าเสียงคนดังหลอกกันเฮ็ดหยังบ่ได้ยังถึงมา เฝ้านอนคอยที่บางแค่มันช้ำช้ำช้ำดวงแดงรอตั้งหลายสัปดาห์ที่นัดน้องจะก้าวเลิกนกนาหรือตายแล้วนาจะเงียบจอยอ้อยเงา พี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าพี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าหรือเสาร์ท่านว่าเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่หรือเสาร์ใดคือนัดไปเรื่อยตัวน้องอ่อนเอาไอไปเสาเลี้ยวมาเราบ่ได้ปะพรหรือปะเขาพี่จางเสียแห่งความหวังเสียเธอ เสียเธอ บ้านเธอ ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอเสียงพี่น้องคนมักมวนได้แล้ว อยู่น้ำกันเรื่อยๆเด้อเดือนเดือนสองครับฟังรอบบริการพี่น้องอยู่ สำเนียงแนวหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวแล้วเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุญพบสมภารพัดผ่านให้ปากแก่กองมาเจอน้องผู้จา เด้อ ลงเธอได้อยู่สมุทรสงครามใส่น้ำแม่กองแก้วใจให้ลงแน่นงามเป็นเมืองใส่น้ำสามเวลา พลาดังใจ
ขอเสียงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแล้ว
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสมัยอีสานไทยคนกันใจไอ้สันละมาเจอนอนนาตาต่างหลังเลี้ยงตามเมื่อเราพูดให้เราเดินยามมองอีน้องจะต้องมากับมาเนี่ยพาพายางยังมาบาดน้ำเดียวมาไปสองในไปน้ำพอมาแล้วพอก็จะละหัวใจนะบาดพอไปว่าน้ำสวนน้ำพอที่พี่ฮักกระดอกหลักเจ้าพอ แต่เงยและใจอาย เป็นงงก็จังหายลำมือแห่งคิดไปลายเขาบอกว่าใจเนี่ยบ้านอยู่ไกลหน้าเขากับยาเกลือยาวใสหน้าเขากับยาเกลือยาวใสส่งตั้งใจ ของ อายแม่กอ วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคจากกันรักผูกพันกับสาวแม่กอ น้ำมันได้ผ่านมาน้ำทองให้บอกตอนไอ้สิอวยสาบสวยไม่สาบนายไม่สอนแต่อีนางจึงได้นำได้ไกลกันเชิญที่บอกให้เกินนั้นมาแต่ไม่มันกลับไปสารไอ้สิอวยมาใหม่เอาพวกพักวันใจไม่น้องงอผู้สาวไม่ขอและคนโง่ไม่หลงสิโง่มาหาน้อง มาหาน้องเอ้ย ไปกันต่อครับผม ศิลปินนางเอกวิอาร์ดี